สวัสดีครับพี่น้องพ่อลูกทำกินในถิ่นไทยมื้อนี้ เมนูต้อนรับ FC พ่อใหญ่เพิ่นมาจากบางปูครับมาเที่ยวหาครับ กับเมนูต้มปลาครับ ต้มต้มปลาค่อครับ ผัดเผ็ดหมูป่าครับ ตาครับทางมาแต่ทาง บางปูครับผม มาเล่นมาย่าม ถามข่าว
ครับผมครับครับ แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาซีมเบิ่งตาต้มปลาค่อใส่ผักขะแยงเป็นจังได
อืม
ฮ้อน
อู้ยแซ่บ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 พี่น้องแซ่บครับ
ๆมาแซ่บมานวลนำกันนะครับพี่น้องมื้อนี้กับน้ำบักตุ้มเย็นๆ
อืม อืม
ต้มสดฮ้อนๆ
โอ้ยหอมห่วยห่วยเลย แซ่บแซ่บ
เนื้อขาวๆสดเอาเนื้อมันเด้อตา
เออ
นี่แหละครับผมมี
นานๆมา
หยัง
นานๆมาเจอครับ
ฝากหยังต้อนกับ
อืม แซ่บอื
เมนูบ้านเฮานี่แหละครับ
ม แซ่บแซ่บสมมาลำแซ่บ นัวตัวตัว แซ่บแซ่บแม่ง
ถึงผัดเผ็ดหมูป่า
แซ่บหลาย ตัวนี้ผัดเผ็ดหมูป่าก็แซ่บ เออ
ว่างๆมา แซ่บมานวลนำกันได้ครับพี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางนี้ พ่อลูกทำกินในถิ่นไทยฝากไว้นำแน่ช่องน้อยๆดอก มื้อนี้ตาใหญ่เพิ่น
ครับผม
อยากมากินป่นไก่นำครับแต่พอดีไก่บ่มี
<laughs> น้ำมาตุ้มน้ำมาตุ้ม <laughs> กับน้ำมาตุ้ม
กับน้ำบักตุ้มมื้อนี้ป่นไก่บ่มีครับ
อืม
ผมอยากมากินก้อยไก่ใส่บักม่วง เพิ่นเห็นในคลิป เพิ่นก็เลยมาเล่นนำพอดีบ่มีไก่บ้านครับ
อืม
เดี๋ยวหลังปีใหม่พุ่นละสิได้ เขาลงมาจากบ้านจังสิได้ให้เพิ่นมากินใหม่
ครับผมครับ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 ผมครับแซ่บแซ่บ
มื้อนี้ต้อนรับด้วย ต้มปลาค่อครับผัดเผ็ดหมูป่าไปก่อนกินแนวมันง่ายๆก่อนมื้อนี้ เดี๋ยวจังสิได้ แซ่บหลังปีใหม่
แซ่บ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 
ป่นไก่ ใส่บักม่วงหน้าบ้านนี่แหละครับ
<laughs> มะม่วงสดๆเลย
บักม่วงก็มี บักม่วงสดๆเอามาย่าง
มาจากต้นมาจากต้น
เอาเอามาย่างอยู่นี่แหละเดี๋ยวทั้ง บ้านเพิ่นลงมาสิได้ไก่มาอยู่อะ
ครับครับ
เดี๋ยวจังมาใหม่
เออ
มื้อหน้าสิ เกิดเพิ่นมาใหม่หรอครับตา
ครับผมครับ
เพิ่นอยากมากิน ก้อยไก่ป่นไก่แหละพอดีไก่มัน
<laughs> เออ
ไก่ตลาดมัน
เนี่ย
มันบ่คือไก่บ้านเฮานะ มันมีอยู่ดอกไก่ตลาดผมว่าบ่อยากเอามาเฮ็ดมันเฮ็ดเฮ็ดแล้วมันก็เนื้อมันบ่แซ่บคือไก่บ้านเฮาผมว่า
แม่นแม่นแม่นบ่คือบ้านเฮาบ่คือบ้านเฮาตัวเลี้ยงอืม
ครับ ไปเด้อครับพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ
ต้มส้มปลาค่ออาจสิเข้มหน่อยจักหน่อยบ่จัก
โอ้ยบ่บ่พอดีเลย
ใส่น้ำปลาแดก ใส่ผักขะแยงนัวๆหอมๆ
เออ
เมนูบ้านๆครับมากินได้ครับมาแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง
เนี่ย
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับฝากช่องไว้นำแน่พ่อลูกทำกินในถิ่นไทยฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe นำเลยเด้อพี่น้อง
ครับ
คลิปนี้ไปซ้ำนี้แหละครับ มื้อนี้ต้อนรับตาเพิ่นมาเที่ยวหาครับ FC ทั้งบางปูครับ ขอบคุณหลายๆครับที่มาเยี่ยมมายาม
ครับผมครับผม
ขอให้ซ้ำนี้แหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ